Live Like a King อยู่อย่างราชา รายการดังจากสื่อต่างชาติ พาเปิดประสบการณ์อันแสนวิเศษสุด ultra luxury ในกรุงเทพ ที่น้อยคนนักจะได้สัมผัส พร้อมเผยสาเหตุ เหตุใดกรุงเทพจึงสามารถเทียบชั้นกับมหานครอันหรูหราระดับต้นๆอื่นๆของโลกได้ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรและชาวต่างชาติที่ได้รับชม จะมีความคิดเห็นอย่างไร
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BangkokTube Akira อีกครั้งนะครับ วันนี้แอดมินก็มีเรื่องราวและความคิดเห็นจากชาวต่างชาติมาฝากกันอีกเช่นเคยนะครับ เป็นความคิดเห็นจากชาวต่างชาตินะครับ ต่อชีวิตหรูหราระดับ ultra luxury ในมหานครกรุงเทพนะครับ ซึ่งเรื่องราวนี้นำเสนอผ่านรายการ Live Like the King หรือ
ใช้ชีวิตอย่างพระราชา
นะครับ ซึ่งเป็นรายการของช่องชื่อดังจากต่างประเทศ ที่มีผู้ติดตามมากกว่า 1 ล้านคนที่มีชื่อว่า Nomad Capitalist นะครับ ซึ่งใน EP นี้นะครับก็บอกว่า Live Like the King เนี่ยนะครับ คุณแอนเดอร์สันพิธีกรผู้ดำเนินรายการนี้ครับ จะมาบอกเล่าเรื่องราวของความ ultra luxury ในกรุงเทพนะครับ ที่น้อยคนจะได้พบเห็นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการพาไปสัมผัสเพนท์เฮาส์สุดหรูนะครับริชคาร์ตันที่ตั้งอยู่ในตึกมหานครทาวเวอร์โชว์รูมโรลส์รอยที่มีมูลค่ารถคันละ 1 ล้านเหรียญสหรัฐอเมริกานะครับผ้าไหมไทยทอมือนะครับ แล้วก็มีดินเนอร์คาเวียร์สุดหรูกับอดีตมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์น้องโอปอสุชาตาช่วงศรีนะครับ ซึ่งปัจจุบันก็เป็นมิสเวิลด์ไทยแลนด์ไปแล้วครับ รวมถึงเยี่ยมชมอสังหาริมทรัพย์นะครับ คอนโดหรูหลายแห่งในกรุงเทพนะครับ เลือกร้านนาฬิกาสวิสหายากนะครับ และก็ร้านอัญมณีในตำนานอย่างพรีมาโกนะครับ และก็ EP นี้ก็จะเปิดเผยถึงสาเหตุนะครับ ว่าทำไมกรุงเทพถึงสามารถเทียบชั้นมหานครหรูหราระดับต้นๆของโลกอื่นๆได้นะครับ ซึ่ง EP นี้ถูกเผยแพร่ไปในเพียง 4 วันก็มีต่างชาติเข้ารับชมมากกว่า 100,000 คนนะครับ และแสดงความคิดเห็นต่อความหรูหรา luxury ของกรุงเทพเอาไว้นะครับ ก่อนจะไปรับฟังความคิดเห็นเพื่อนๆสามารถสนับสนุนการทำงานของแอดมินโดยเข้าไปช้อปปิ้งที่ Akira Store จิ้มไปที่ Product หนึ่งอย่างใต้คลิปจากนั้นจะลิงก์ไปที่ Shopee เพื่อนๆสามารถช็อปสินค้าที่ใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วได้เลย แต่หากอยากดูแลเรื่องสุขภาพก็ต้อง Mivolis วิตามินเม็ดฟู่คุณภาพสูงนำเข้าจากเยอรมนีดีต่อสุขภาพนะครับ3หลอดเพียง 160 บาท รับประทานได้ถึง 2 เดือนคุ้มยิ่งกว่าแฟตปลาทองสำหรับการดูแลในสุขภาพ แต่ถ้าไม่สะดวกช้อปปิ้งแค่กดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์หรือ Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินทำคลิปต่อไป และเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดีๆต่อไปในอนาคต จากช่อง BangkokTube Akira ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ต่างชาติท่านแรกเข้ามาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ฉันเป็นนาวิกโยธินสหรัฐที่เกษียณอายุแล้ว และย้ายมาที่นี่อย่างถาวรในกรุงเทพตั้งแต่ปี 566 ฉันวางแผนย้ายมาที่นี่เป็นเวลาหลายปี และเป็นประสบการณ์ที่วิเศษมาก อย่างไรก็ตาม เราสามารถใช้ชีวิตได้อย่างสะดวกสบาย โดยไม่ต้องเผาผลาญเงินมากมายในอาคารหรูหรา โดยไม่ทำให้เงิน 401,000 ดอลลาร์ของคุณพังทลายลง ท่านต่อมาบอกว่า กรุงเทพไม่เคยหยุดที่จะทำให้ตะลึง ไลฟ์สไตล์อันหรูหราที่ดูน่าทึ่งเป็นอย่างยิ่ง เป็นวิดีโอที่ยอดเยี่ยมนำเสนอสิ่งที่เมืองนี้มีให้ ท่านต่อมาบอกว่า ภาษาอังกฤษของ Miss Universe Thailand น่าทึ่งมาก ท่านต่อมาบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจ ฉันอาศัยอยู่กรุงเทพมาเป็นเวลา 8 ปี กรุงเทพมหานครเป็นเมืองที่น่าหลงใหล ในฐานะผู้เกษียณอายุชาวอเมริกัน ฉันสามารถเข้าถึงคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าในสหรัฐอเมริกา อาจจะไม่ใช่ถึงขั้น Live Like a King หรือว่าอยู่อย่างราชานะครับ แต่รายได้หลังเกษียณของฉันก็สามารถทำให้เงินคุ้มค่าได้ที่นี่ ท่านต่อมานะครับ ฉันย้ายมาอยู่กรุงเทพก่อนช่วงโควิด ตอนนี้เป็นเวลา 5 ปีแล้ว ในขณะนั้นฉันต้องกักตัวและทำทุกอย่างตามมาตรการ มันเป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดเท่าที่ฉันเคยทำมา ท่านต่อมาบอกว่า กรุงเทพเหลือจะเชื่อ ฉันเพิ่งเดินทางไปที่นั่นไม่กี่สัปดาห์ก่อน และอาศัยอยู่ที่นั่นเป็นเวลา 2 สัปดาห์ ตั้งแต่ร้านอาหารระดับมิชลินสตาร์ แฟชั่นผ้าไหมไทย ในวงเล็บ ฉันเองก็ซื้อกระโปรงผ้าไหมจากร้านชยนา กางเกงลินินจากจิมทอมสัน แล้วก็ไปจนถึงงานศิลปะ วัดวาอาราม นิทรรศการดีๆ ที่หอศิลปะวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร มันเป็นหนึ่งในเมืองเหล่านั้นอย่างแน่นอน ยิ่งคุณอยู่ที่นี่นานเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งพบข้อดีมากขึ้นเท่านั้น มันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเบื่อ มันเหมาะกับทุกรสนิยม เป็นวิดีโอที่สุดยอดไปเลย ท่านต่อมาบอกว่า ฉันพูดคำเหล่านี้มาหลายปีแล้ว ว่าประเทศไทยนั้นวิเศษมาก ท่านต่อมาบอกว่าเป็น EP ที่สนุกมาก ขอบคุณที่แสดงให้เห็นถึงวิถีชีวิตของคนรวยและคนมีชื่อเสียงในกรุงเทพ ท่านต่อมาบอกว่ากรุงเทพมหานครเป็นหนึ่งในเมืองที่ดีที่สุดในโลกที่มีทุกสิ่งสำหรับทุกงบประมาณ ท่านต่อมาบอกว่าฉันชอบ EP นี้อย่างแน่นอน ประเทศไทยเป็นประเทศที่สวยงามอย่างแท้จริง ซึ่งมันเป็นส่วนผสมที่ลงตัวระหว่างความงามตามธรรมชาติและความหรูหรา ท่านต่อมาบอกว่ารักกรุงเทพมหานครและประเทศไทย EP นี้ยอดเยี่ยมมาก มันเป็นแรงบันดาลใจให้ฉันต้องการกลับไปที่นั่นอีกครั้ง ท่านต่อมาบอกว่าฉันรักการใช้ชีวิตในกรุงเทพ การย้ายมาที่นี่ถือเป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดในชีวิตของฉัน การใช้ชีวิตที่หรูหรา ไลฟ์สไตล์ การดูแลสุขภาพที่ดี ความปลอดภัย วัฒนธรรม และการบริการ ฉันยังได้ลงทุนในคอนโด และพวกเขาก็ให้ผลตอบแทนที่ยอดเยี่ยมตั้งแต่ 8 ไปถึง 10% ท่านต่อมาบอกว่า EP นี้นำเสนอข้อมูลเชิงลึกด้านความหรูหราของกรุงเทพ ซึ่งเป็นการแสดงที่น่าประทับใจว่าการใช้ชีวิตอย่างมีระดับในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั้นเป็นอย่างไร ท่านต่อมาบอกว่าเป็นอีกหนึ่งวิดีโอยอดเยี่ยมที่จัดแสดงความงามของประเทศไทย หนึ่งในประเทศในเอเชียที่ฉันรักมัน ท่านต่อมาบอกว่า ช่างเป็นภาพที่น่าตื่นตาตื่นใจในกรุงเทพ ความสง่างามและความซับซ้อนดังกล่าว ถูกพาดอยู่ระหว่างภูเขาและทะเล รอคอยที่จะได้ย้ายไปที่นั่น ท่านต่อมาบอกว่า ว้าว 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 กรุงเทพอยู่ใน bucket list ของฉันแล้วตอนนี้ ท่านต่อมาบอกว่าเป็น EP ที่น่าทึ่ง ฉันชอบที่คุณแอนเดอร์สันแนะนำกรุงเทพ ซึ่งเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับผู้มีความคิดเป็นสากลอย่างแน่นอน แทบรอไม่ไหวที่จะกลับมาทบทวนข้อมูลเชิงลึกใหม่เหล่านี้ในใจ ท่านต่อมาบอกว่า กรุงเทพมีความสุขเสมอที่ได้กลับมา เป็นหนึ่งใน4ประเทศของฉัน ที่ฉันอาศัยอยู่เป็นเวลา3เดือนต่อปี ฉันเป็นเจ้าของคอนโดในกรุงเทพ ในคอนโดเดอะริเวอร์ตรงข้ามกับห้างสรรพสินค้าไอคอนสยาม และมีคอนโดให้เช่าที่หัวหินและพื้นที่อื่นๆ อาหารเลิศรสและผู้คนที่ต้อนรับอย่างดีที่สุดของทุกประเทศที่ฉันเคยอาศัยอยู่ และที่สำคัญที่สุดมันปลอดภัยมาก มลพิษทางอากาศอาจเป็นปัญหาได้ หากคุณมีปัญหาเรื่องการหายใจ โดยเฉพาะในช่วงฤดูเพลิงไหม้ที่เชียงใหม่ แต่คุณภาพชีวิตที่ดีสามารถอยู่ได้ด้วยต้นทุนที่ต่ำ สิ่งเดียวที่ทำให้ฉันรู้สึกรำคาญใจคือ การเห็นชายต่างชาติสูงอายุมากับหญิงไทยอายุน้อย ซึ่งเป็นหนึ่งในเหตุผลว่าทำไมฉันไม่เลือกไปที่พัทยา ท่านต่อมาบอกว่ากรุงเทพมหานครน่าอยู่มาก อยากไปเที่ยวจังเลย ท่านต่อมาบอกว่าฉันชอบ EP เหล่านี้ที่ให้ความรู้ดีๆ ฉันไม่ได้ให้ความสำคัญกับแบรนด์เนมหรูเลย และรู้สึกว่ามันสิ้นเปลือง แต่ก็ชอบผลิตภัณฑ์ที่ทำมาอย่างดี เช่นชุดสูท เสื้อผ้าและสินค้าอื่น โดยไม่มีชื่อแบรนด์ใหญ่ติดอยู่ ฉันชอบเนื้อหาเหล่านี้ ท่านต่อมานะครับไลฟ์สไตล์ที่จัดแสดงใน EP นี้สร้างแรงบันดาลใจอย่างแท้จริง เป็นเรื่องน่าทึ่งที่ได้เห็นว่าเงินของคุณสามารถไปได้ไกลแค่ไหนในกรุงเทพมหานคร ท่านต่อมาบอกว่า EP นี้นำเสนอวิถีชีวิตที่หรูหราในกรุงเทพอย่างสวยงาม พร้อมภาพอันสวยงามน่าทึ่ง เป็นนาฬิกาที่สร้างแรงบันดาลใจสำหรับทุกคนที่อยากรู้เกี่ยวกับการใช้ชีวิตระดับไฮเอนด์ในประเทศไทย ท่านต่อมาบอกว่ากรุงเทพมหานครเป็นเมืองที่ยอดเยี่ยม แต่การพยายามใช้ชีวิตแบบคนรวยและคนมีชื่อเสียง คุณจะพลาดจุดสำคัญของการใช้ชีวิตในเมืองไทย ท่านต่อมาบอกว่าเป็น EP ที่น่าตื่นตาตื่นใจอีกตอน ฉันได้ความรู้เกี่ยวกับประเทศไทยเยอะจริงๆ โดยไม่ต้องไปเยี่ยมชม แต่ตอนนี้กรุงเทพอยู่ใน bucket list ของฉันแล้ว ท่านต่อมาบอกว่า ฉันสนุกกับการดูวิดีโอนี้มาก ขอบคุณ ฉันไม่รู้มาก่อนเลยว่ากรุงเทพมีมาตรฐานการครองชีพที่สูงขนาดนี้ ท่านต่อมาบอกว่า ว้าว กรุงเทพสวยงามจริงๆ สถานที่ที่โดดเด่นดูน่าทึ่ง และบรรยากาศโดยรวมก็เจ๋งมาก มันทำให้ฉันอยากไปเที่ยวที่นั่นอย่างแน่นอน ท่านต่อมาบอกว่ามันค่อนข้างที่จะยอดเยี่ยมที่ได้เห็นกรุงเทพในมุมมองที่แตกต่างออกไป และรู้ว่าเมืองในเอเชียมีอะไรเสนอให้บ้าง ท่านต่อมาบอกว่า Amazing Thailand ท่านต่อมาบอกว่า ฉันรู้สึกว่า EP นี้จะทำให้ฉันรู้จักประเทศไทยอย่างแท้จริง ขอบคุณแอนเดอร์สันและทีมงาน Nomad Capitalist ที่แสดงให้โลกได้เห็นว่าการใช้ชีวิตที่หรูหราอย่างแท้จริงเป็นอย่างไร นี่คือการใช้ชีวิตในอีกระดับ ท่านต่อมาบอกว่าฉันอยากย้ายไปอยู่ที่กรุงเทพ ฉันชอบ EP นี้มาก ท่านต่อมาบอกว่าบำรุงราษฎร์เป็นโรงพยาบาลที่ยอดเยี่ยมในกรุงเทพ มันยอดเยี่ยมจริงๆ ฉันเคยใช้บริการเพื่อการรักษาพยาบาลทั้งหมดของฉันในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ฉันรู้สึกประทับใจกับสิ่งอำนวยความสะดวก และแพทย์มาโดยตลอด พวกเขาสามารถพูดภาษาอังกฤษได้อย่างดีมากเช่นกัน ข้อเสียอย่างเดียวที่ฉันสามารถพูดถึงได้ คือยาบางชนิดที่เราใช้ในอเมริกายังไม่มีจำหน่ายในประเทศไทย หรือไม่ได้ใช้เพื่อข้อบ่งชี้เดียวกัน ดังนั้นอาจมีการรักษาบางอย่างที่ยังไม่มีให้บริการในประเทศไทย ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับเงื่อนไขสุขภาพของคุณ ท่านต่อมาบอกว่า กรุงเทพให้คุณได้ใช้ชีวิตราวกับราชาได้จริงๆ อาหารเลิศรสและชีวิตอันมีชีวิตชีวารวมกันอยู่ในเมืองเดียว ท่านต่อมาบอกว่า แม้กระทั่งชนชั้นกลางก็ตาม ประเทศไทยก็ยังคงเป็นสวรรค์สำหรับการอาศัยอยู่และการเกษียณอายุ คุณสามารถใช้ชีวิตที่ดีในราคาสมเหตุสมผล หรือถูกกว่าสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง แม้ว่าจะจ่ายเพียง 3,000 US ดอลลาร์ถึง 6,000 US ดอลลาร์ต่อเดือนก็ตาม ท่านต่อมาบอกว่า ฉันอยากมีชีวิตเหมือนราชา ท่านต่อมาบอกว่า กรุงเทพให้คุณมีชีวิตเหมือนราชาอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นอาหารระดับโลก พลังงานอันมีชีวิตชีวา และการผจญภัยที่ไม่หยุดยั้งในเมืองเดียว ฉันชอบมันมาก ครับ เดี๋ยวส่งท้ายกับอีก 2 ความเห็นสุดท้ายนะครับ ท่านนี้เม้นไว้อย่างยาวว่า โดยเฉลี่ยแล้วประเทศไทยมีอาหารที่อร่อยที่สุด ในบรรดาประเทศที่ฉันเคยไปมา ในบรรดาอาหารทั้งหมดดูเหมือนว่าคนไทยจะปรุงอาหารด้วยใจ อาหารทุกอย่างก็น่าเหลือเชื่อ ไม่ว่าจะเป็นอาหารไทยเอง หรืออาหารต่างชาติอย่างอินเดีย จีน เม็กซิกัน อิตาลี หรืออะไรก็ตาม ข้อเสียประการหนึ่งที่ฉันพบคือ หากคุณไม่อยากมีปัญหากับกระเพาะอาหาร การออกไปรับประทานอาหารข้างทาง ในสถานที่ปกติส่วนใหญ่ หรือการดื่มเครื่องดื่มเย็นๆ ก็ไม่ควร ฉันไม่ได้ลองอาหารข้างทางเลย เนื่องจากยังคงมีปัญหาเรื่องการท้องร่วงอยู่ตลอดเวลา แต่โดยส่วนใหญ่แล้วจะทานอาหารในร้านอาหารส่วนใหญ่เท่านั้น ข้อดีอีกการหนึ่งคือ การช้อปปิ้งที่นี่มันบ้าไปแล้ว ฉันไม่เคยเห็นห้างค้าปลีกค้าส่งที่แข็งแกร่งเท่านี้มาก่อน คุณไม่สามารถผ่านฝูงชนได้เกือบทุกวัน และห้างสรรพสินค้าก็ยังคงดำเนินต่อไป ท่านต่อมาสุดท้ายบอกว่า ไม่แปลกใจเลยที่กรุงเทพจะเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้ มันคือสถานที่แบบที่ว่าคุณไม่สามารถไปเยี่ยมชมได้เพียงครั้งเดียว แปลว่าจะต้องกลับมาเยี่ยมซ้ำมากกว่า1ครั้งนั่นเองนะครับ
ครับและนั่นก็เป็นเรื่องราวและความคิดเห็นชาวต่างชาตินะครับต่อความหรูหราหมาเห่า super luxury ในกรุงเทพนะครับเพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นว่าอย่างไรอย่าลืมเปิดคอมเมนต์ใต้คลิปแลกเปลี่ยนพูดคุยสนทนาในเชิงสร้างสรรค์กันได้นะครับและถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ที่แอดมินนำมาเสนอในวันนี้อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์หรือ Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินทำคลิปต่อไปและเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดีๆต่อไปในอนาคตจากช่อง BangkokTube Akira ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ ครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังอยู่ต่อขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Akira Store ครับช่วงที่เราจะต้องมาขอบคุณร่างกายของเราโดยการนำสิ่งดีๆเข้าสู่ร่างกายหลังจากการทำงานหนักทั้งวันนะครับแอดมินก็มีตัวช่วยเป็นประจำคือวิตามิน Mivolis วิตามินเม็ดฟูคุณภาพสูงนำเข้าจากเยอรมันนะครับ ก็หลายวันที่ผ่านมาแอดมินก็ ใช้เป็นตัว B12 นะครับบำรุงสมองและประสาทนะครับเนื่องจากต้องจำเยอะแล้วก็มีตัววิตามินซีนะครับช่วยเรื่องผิวพรรณและส่งเสริมการทำงานของอวัยวะและเซลล์ต่างๆในร่างกายนะครับวันนี้อยากจะเสริมธาตุเหล็กนะครับซึ่งธาตุเหล็กเป็นการ featuring กับวิตามินซีและธาตุเหล็กก็คือช่วยป้องกันการอ่อนแรงของร่างกายนะครับแล้วก็ป้องกันภาวะโลหิตจางและยังช่วยเรื่องให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งด้วยครับวันนี้ก็เลยจะเสริมธาตุเหล็กให้กับร่างกายของเราหน่อยนะครับ1หลอดนะครับบรรจุ20แท็บเล็ตนะครับราคาอยู่ที่แค่50บาทนะครับ ถ้าเพื่อนๆสั่ง3หลอดตกอยู่ที่150นะครับ150ก็จะได้60แท็บเล็ต ก็จะรับทานได้2เดือนนะครับถือว่าคุ้มค่าต่อร่างกายของเรานะครับเพราะว่าร่างกายของเราเนี่ย ยิ่งถ้าอายุไม่น้อยแล้วเซลล์และอวัยวะส่วนต่างๆของร่างกายมันจะทำงานได้ไม่ปกตินะครับแล้วถ้าเพื่อนๆเนี่ยรับประทานผักผลไม้หรืออาหารที่มีวิตามินเนี่ยไม่ถึงไม่เพียงพอต่อการต้องการของร่างกายในแต่ละวันร่างกายของเราก็จะอ่อนแรงก็ไม่เป็นผลดีต่อสุขภาพนะครับ ดังนั้นเราจึงมีความจำเป็นที่จะต้องเสริมวิตามินให้กับร่างกายเป็นประจำทุกวันนะครับร่างกายของเราก็ไม่ต้องการแค่ธาตุเหล็ก B12 หรือว่าวิตามิน C อย่างเดียวในแต่ละวันนะครับร่างกายต้องการตั้งแต่ A to Zinc วิตามิน A ถึงวิตามิน Z นะครับซึ่งวันนี้แอดมินก็ทานควบคู่ไปกับ Centrum A to Zinc นะครับเป็นวิตามินและแร่ธาตุรวมเป็น product ของประเทศไทยนะครับก็จะทานควบคู่กันไปกับ product ของเยอรมันนะครับอันนี้สำหรับบุคคลที่อายุต่ำกว่า50นะครับแต่ถ้าอายุ50ขึ้นไปก็ต้องทานเป็นตัว Centrum Silver 50 Plus นะครับเพราะว่าปริมาณวิตามินและแร่ธาตุแต่ละวัยเนี่ยก็ต้องการไม่เท่ากันนะครับมันจึงมีสูตร50 Plus สำหรับ ปริมาณแร่ธาตุและวิตามินที่เหมาะสมสำหรับในช่วงวัยนะครับ นี่แหละครับเคล็ดลับการดูแลสุขภาพของแอดมินนะครับหลังจากการทำงานหนักมาทั้งวันนะครับต้องขอบคุณร่างกายและตอบแทนครับวิตามินเม็ดฟูจากเยอรมันสีสวยนะครับรับประทานง่ายก็พร้อมแล้วนะครับ ดื่มง่ายรสชาติอร่อยนะครับไม่เปรี้ยวไปไม่หวานไปนะครับ ทานแล้วก็คือดี รู้เลยว่าดีนะครับอย่างแรกที่ได้เลยก็คือความสดชื่นนะครับ ก็จะมารับประทานร่วมกันกับ A2 Zinc นี่นะครับ1กระปุก มี30เม็ดราคาอยู่ที่249บาทเท่านั้นนะครับ สามารถกดถุงช้อปปิ้งได้เลยนะครับตรงนี้นะครับ ทานหมดแล้วก็รู้สึกดีขึ้นมาเลยครับ ก็ร่างกายก็ได้รับสารอาหารได้รับวิตามินนะครับ เป็นการตอบแทนร่างกายของเรานะครับ ร่างกายของเราจะได้สุขภาพดีมีความสุขอยู่กับเราไปนานๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่รับชมมาถึงช่วง Akira Store ขอบคุณมากครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ